เออ
เล่นทุกมื้อเล่นบ่ถืก
<laughs> เอาคนดังเนาะ ผู้ใดก็อยากพิมลบั้งเดียวแคนๆ นะครับ
มาทางใดตามไหมเนี่ย
ทางใด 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 สวัสดีครับ บ่าวทักกี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมมาพ้อกับบ่าวทักกี้นะครับ ปลอมตัวมาขายน้ำท่อมบ่
ไปสิปลอมตัวให้
โอ้ นะครับผม แม่นร้อยตำรวจเอกหรือร้อยตำรวจโท
มีแต่คนถามหาที่เด็ด
เออ
เล่นทุกมื้อเล่นบ่ถืก
<laughs> เอาคนดังเนาะ ผู้ใดก็อยากฮู้ตัวเนาะ เข้าบั้งไฟซุมื้อซุมื้อนะครับผม ต้องฮู้เลยเนาะ เออ
เล่นทุกมื้อนี่หัวลุกหัวหล่อนอยู่นี่
โอ้ นะครับ อ่ะ ลุงหลอดคาดว่านะครับ มื้อนี้ไล่มันล่ำนะครับ มื้ออื่นกำมันทีรี่นะครับ ก็เลย
สวน
หัวลุกหัวหลอนอยู่นี่แหละ
สวนเลย บั้งแรก
บั้งแรก
สิย่างเขาฮอดราคา 8 78
เออ
ซัดไปเลย 380 <laughs> แล้วบั้งแรกก็ผิดแล้ว
มี เดี๋ยว บั้งเดียว มื้อนี้บั้งเดียว
เอาบั้งเดียวเนาะ
บั้งเดียว
บั้งเดียวมื้อนี้มา ส.พรพิมล
ส.พรพิมลบั้งเดียวแคนๆ นะครับ
มาทางใดตามไหมเนี่ย
ทางไหน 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 ทางสูงหรือทางต่ำ
ทางสูง ทางสูง
อ๋อ ทางสูงนะ ชัดเจนนะครับ ทางสูง
บั้งเดียวพอพี่น้อง
บั้งเดียวพอนะครับ กลับบ้านเลยบ่ ก็
อย่าให้หลายบั้งหลายมันสิบ่ถืก
โอเคครับ
บั้งเดียวก็ยังยากอยู่
<laughs> อันนี้ละดังแท้ละมื้อนี้นะครับ รับรองหวานเจี๊ยบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ นี่แอดมินสนามไฟหมัดเด็ดนะครับผม แฟนของเจ๊นกคนสวยนะครับผมนะ นี่แฟนเพิ่นนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับ แจ๋วนะครับ